กูอยู่แน่เลยข้าไม่เงียบเลยจ้าจ้า แม่กูว่าแล้ว เงียบแบบเนี้ย จะใช้ชีวิตยังไง
กำลังถูกส่งออก
ต้องทำแบบเนี้ยมึง
変わりたい。
โอ้มีฟิกอีก
ちゃんとした人間になりたい。雷の呼吸。一の型。
แอดเพื่อนรักมาเดินข้างๆกูเลยเพื่อนรักแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ย ข้างๆกันเลย
六連。
ว่าไอ้กูโดนดูดอีกไหม
一の型。霹靂一閃。六連。
ชิบหายแล้วบอกเลย
มันใส่ใส่น้องหมดแล้ว ทั้งปีทั้ง
一の型。怖い。ป้อมในของเราถูกโจมตี 一の型。
วีไอ้เหี้ยกูเดินนำหน้าเกิน
雷の呼吸。一の型。雷の呼吸。霹靂一閃。
เหี้ยอะไรต้องเป็นกูโดนวะ
雷の呼吸。一の型。
สวย
เยอะแยะแต่กูโดนอ่ะกูว่าแหละ
霹靂一閃。